ทหารเนาะใหญ่เยอะโอเคไหม วันนี้ เรียกพี่โจ้แล้วกันเนาะคนที่ไม่มีพ่อแม่ยกมือ มีไหมก็มาทำสื่อบุคคลนะครับมาทำ YouTube เราก็ทำเป็นกลุ่มเล็กๆชื่อว่ากลุ่มสายบุญมีคุณยายคุณยายคุณย่านี่แหละพิมวราชาวธนาพัฒน์นะครับในส่วนของพี่เพนในส่วนของพี่นีเดี๋ยวเขาคงเติมเข้ามาทีหลังนะครับอ่ะพัฒน์คุณสุพรรณีนันทิรุตและคุณเพ็ญประภาธิพันธ์นะฮะบริจาคเครื่องคอมพิวเตอร์และเครื่องปรินเตอร์มอบให้กับทางโรงเรียนกุดบงตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเอาปรบมือให้ที่นี่แล้วก็ปรบมือให้ผู้ที่มานะเอาวันนี้มอบให้อย่างเรียบง่ายฮะคุณหมวยพูดอะไรสักหน่อยนะเชิญครับทหารเนาะใหญ่เยอะโอเคไหม
แม่ก็ทำงาน
แต่เขาเลิกกันใช่ไหมบอล เอาลูกบอลอ่ะกอดอกเดี๋ยวมาดูลูกบอลนะฮะวันนี้ พี่บอลมาด้วย อ่าวันนี้นักเรียนอาวุโสมาด้วย อ้าว กอดอกเหมือนพี่บอลเนี่ย อ่ากอดอกนักเรียนกอดอกนะฮะ ได้ทุนแน่นอนอ่าต่อไปคนที่ อ่ะตอนนี้เป็นยังไงลูกชื่อเด็กหญิงเด็กหญิงอะไรคะ ฮะเด็กชายหรือเด็กหญิง
ชายครับ
เด็กชายอะไรเสียงดังฟังชัด
เด็กชายอนาวิทย์ แก้วมงคลครับ
โตไปหนูอยากเป็นอะไรลูก
กรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกุดบง ก็เรียน คุณพิมวรา เสาธนาพัฒน์ คุณสุพรรณี นัน ทิรุตและคุณเพ็ญประภาธิพันธ์ สะพานบุญสมาคมอัสดิน ที่บริจาคเครื่อง คอมพิวเตอร์และเครื่องปรินเตอร์ มอบให้แก่โรงเรียนบ้านกุดบง ในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่คณะท่าน ผู้ ใจบุญทั้งหลายนะครับที่มา ให้ความสำคัญ กับโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้นะครับโรงเรียนบ้านกุดบง ก็ เป็นพระคุณอย่างสูงนะครับก็จะใช้ประโยชน์ กับอุปกรณ์ที่ท่านได้มอบให้ ในวันนี้คณะคุณครูบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นประโยชน์สูงสุด นะครับก็ ขอขอบคุณคณะท่านอีกครั้งครับขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็พี่ตุ๊กนะคะของเราในนามบุคลากรนะคะตัวแทนบุคลากรโรงเรียนบ้านกุดบงนะคะ ดิฉันนางกนิกาสมบัติวงศ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนก็รู้สึกขอบคุณนะคะเป็นอย่างยิ่งเลยด้วยที่ว่าโรงเรียนบ้านกุดบงเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะคะพี่โจแล้วก็ ขาดแคลนมากเลยในการขอ วัสดุครุภัณฑ์นะคะเพราะว่าทางเราก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนสักครู่นะคะแล้วก็รวมเดี๋ยวจะเรียนเชิญร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน
ดีเพื่อประเทศชาติประชาชนเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับอ่ะวันนี้ยินดีกับน้องๆทั้งห้าท่านทั้งห้าท่านทั้งห้าคนเป็นกำลังใจให้ทุนการศึกษาจากสมาคมอัสดินนะไม่มากก็น้อยก็เอาไปใช้จ่ายให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์สูงสุดยินดีครับ
ฮะปหนึ่งมีเท่าไหร่นะ
คนเดียวครับ
ปหนึ่งมีกี่คนครับ
คนเดียวครับ
แล้วหนูเรียนกับใครอ่ะ หนูเรียนกับปสองคอมพิวเตอร์เนี่ยดีใจไหมคะ
ดีใจ
คนไหนที่ไปแข่งคอมพิวเตอร์ชนะเลิศอะไรที่คุณครูพูดอ่ะ หนูใช่ไหม คนไหนคะ อ๋อคนนี้
แฝดค่ะ
อ๋อ หนูไปแข่งอะไรคะ
ปีที่แล้วแข่งเทนค่ะ
เหรอ แข่งเหมือนวาดรูปเหรอแต่วาดรูปในคอมพิวเตอร์อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ชนะเลิศระดับไหนคะ แข่งแข่งอะไร กลุ่ม อำเภอ
ไม่ได้
จำไหม อิ่มไหมเท่านี้อิ่มไหม อันนี้กินกี่วันหมดครับ ฮะ ไม่รู้ครับ โอ้โห อ๋อของหนูด้วยใช่ไหมน่ะ ของผมปไหนนะครับอยู่ปไหนนะ
ปสอง
อ๋อปสองปสองมีกี่คนครับ
เก้า
ปสองเก้าคนไหนปสาม
สามเท่าไหร่
ปสามมีกี่คนครับ
มีหนึ่ง
ปสามมีหนึ่งคนก็เลยเรียนรวมกันปหนึ่งปสองปสามอย่างนี้เหรอลูก
มากครับปปสามได้ไปเรียนกับปห้า
อ๋อปสามได้ไปเรียนกับปห้า
ปหนึ่งได้มาเรียนกับปสอง
อ๋อ เรียนวิชาเดียวกันเนี่ยเหรอลูก
อาหารนี้แหละครับ
เต็มเลยค่ะเยอะไหม
ขอบคุณอย่าลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะลูก
เยอะครับ พอไหมคะหนูพอไหมคะลุงโจ้ทางนี้ด้วยนะ
นอกจากจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ
ขนมเลย จ้ะอันนี้ด้วยใช่ไหมใช่ เอาแบบ สวัสดีค่ะ
เชิญรับประทานอย่างมีความสุขนะครับ
วันนี้นอกจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่อง
ค่ะ
ปริ้นนะคะมาแจก
เอาเลยลูกคนละอันเลย
เด็กๆนักเรียนแล้วนะคะก็ยังมีขนมอร่อยๆนะคะให้กับลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ
อ่ะยิ้มสวย ขอบคุณค่ะ
เด็กๆอย่าลืมขอบคุณ